สวัสดีครับทุกๆท่านที่กำลังรับชม ทางช่องพงษ์พัน พารวยวันนี้มานำเสนอหลักหน่วยสามสูตรบนชนแล้วมาก่อนที่จะรับชมนั้น กระผมขอฝากคำเตือน โปรดพิจารณาในการรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพงษ์พัน พารวยขอให้ทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักหน่วยบนชนแล้วมาได้ เก้ากับสอง เก้ากับสองขอให้ทุกท่านจงโชคดี สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวย